ก็เพราะเราทั้งห้อง มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ ที่บรรพบุรุษของเรา ได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญ ได้แลกเอาไว้ ในพระที่เรียกว่า เราก็จะลืมศาสนา
ครับกำหนดการวันนี้นะครับวันที่ 20 นะครับ ก็จะมีการเชิดเทียน นะครับ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แก้วธิดาและขบวนเทียนข้าวยาคูตามเส้นทางที่กำหนดไว้นะครับ ก็เช้านี้นะครับ
อยู่ในศูนย์ของโรงเรียน
ขบวนเทียน และก็จะมาข้าว นะครับ ประเพณีข้าวยาคู บูชาพระบรมสารีริกธาตุและนมัสการแก้วธิดาประจำปี 2568 ครั้งที่ 20 นะครับ วัดป่าศิลาวิเวกนะครับ
ตนเองและผู้อื่น เตรียมตัวอย่างไรว่า และ ให้เรียน
อันนี้โคต้าข้าว ไปเรื่อยไปเลย ไม่ยัง ผู้บริจาคตอนนี้มาใส่ถังเลยครับ เพราะว่า ยังไม่มาเจ้าหน้าที่ยังไม่มา อันนี้พระพุทธเจ้า การฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เดินทางมานะครับ การทานข้าวยาคูนะครับมีนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ครูดารีบนะคะรีบมากเลยรีบกินกาแฟให้จบนะคะตอนนี้ขบวนเดินอะไรนะขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุ ที่งานวัดป่าศิลาวิเวกนะข้างบ้านครูดานี่เขาบอกว่าไม่เกิน9 โมงนะคะทุกคนตอนนี้ 8:35 แล้วเดี๋ยวครูดาจะกินกาแฟให้จบกับช็อกโกแลต2แท่งนะคะแล้วจะเดินไปนะคะทุกคนครูดาไม่เอารถไปแล้วนะคะจะเดินไปค่ะเพราะว่าออกจากบ้านนี้นะออกจากบ้านแล้วก็ นะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะประมาณ100 150 เมตรค่ะทุกคนไม่ถึง200 เมตรนะคะ นะ แต่ว่าถ้าเดินทะลุเข้ากำแพงวัดนี่ประมาณ60 เมตรเองค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีทางเข้านะ เดี๋ยวครูดาจะเดินถือขาตั้งกล้องพร้อมกับ กล้องไลฟ์สดไปนะคะทุกคน
แข็งแรงหน่อยนะครับแข็งแรงหน่อย หมูไปไหนหมู ช่วยดูด้วยเอาเจ้าหน้าที่ที่แข็งแรงนะครับจะได้ อัญเชิญพระแก้วมุกดาหาร
ครูดาขึ้นไลฟ์ผิดกล้องไงทุกคน <laughs> ครูดาต้องเอากล้องนี้ค่ะ เพราะกล้องนี้มีเน็ตรายเดือน ไลฟ์ข้างนอกอันนั้นเน็ตบ้านค่ะทุกคนตายตายค่อย แล้วก็ ไม่ได้แชร์ hotspot ไม่เป็นไรนะแป๊บนึง
ในลำดับต่อไปวันนี้ท่านทราบท่านอาจารย์จำรัสท่านมาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวรอท่านอาจารย์
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะทุกคนเปลี่ยนใหม่ขอโทษขออภัย มันแชร์ hotspot ได้เนาะ แต่ว่ามันจะแชร์นานได้ไหมล่ะ ลืมไปทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไหม เดี๋ยวค่อยขึ้นเนาะโอเค ไหนๆเราก็ขึ้นเครื่องนี้แล้วเนาะขึ้นเครื่องนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนที่ไปนะตอนนี้ครูดากำลังกินกาแฟกินอันนี้นะขบวนหมายความว่า เขาจะเริ่มแห่ขบวนเนี่ย ไปรอบเมืองนะคะพระบรมสารีริกธาตุนะอัญเชิญมณฑปนะแล้วก็มีการประกวดขบวนแห่ นะขบวนแห่เกวียนบรรทุกข้าวยาคูนี่นะทุกคนนะคะ มีอยู่6โรงเรียนค่ะวันปีนี้นะ6โรงเรียนนะประกาศแล้วนะคะมีโรงเรียนมุกดาหารโรงเรียนมุกดาลัยโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารโรงเรียน TOA แล้วก็วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะคะ มี6โรงเรียนที่มาร่วมเดินขบวนแห่วันนี้แล้วขบวนแล้วงานประเพณีข้าวยาคูเนี่ย จัดมาแล้วปีนี้เข้าปีที่10นะเข้าปีที่10เป็น เขาพยายามที่จะเอาประเพณีเนี้ยให้เป็นประเพณีประจำจังหวัดนะเริ่มที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะเพื่อรำลึกถึงนะพระคุณของ พระ เขาเรียกอะไรพระคุณของ พระพุทธศาสนานะคะโดยที่เอา จุดหัวใจของ ข้าวยาคูหรือว่า เป็นสมุนไพรเป็นยารักษาโรคในสมัยพุทธกาลนะเอาตัวข้าวยาคูนี้มาเป็นตัวชูนะตัวชูในกิจกรรมก็คือประเพณีการต้มกวนข้าวยาคูนะ ซึ่งทำมาแล้วปีนี้ปีที่10แต่ว่าขบวนเดินขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเพิ่งทำปีนี้เป็นปีที่6นะทุกคนนะเดี๋ยวครูดาก็จะพาไปชมนะ แต่ว่าครูดาจะพาชมเฉพาะที่เขาเดินไปนะทุกคนครูดาไม่เดินตามนะมันรอบโดยรอบนี้น่าจะ 5-6 กิโลนะ เดี๋ยวครูดาก็จะสวัสดีค่ะคุณไก่ดาวสวัสดียามเช้านะวันนี้ตื่นตั้งแต่6 โมง <laughs> ตื่นตั้งแต่6 โมงนะจนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ8:30กว่าแล้วยังนั่งกินกาแฟยังไม่เสร็จอะไรเนี่ยเดี๋ยวครูดาจะ เสร็จแล้วนี้ก็จะเดินไปเลยนะคะกระเป๋าเรียบร้อยหมดละเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำเรียบร้อย เดี๋ยวจะเดินไปค่ะ100 กว่าเมตรนะคะ ไม่ถึง200 เมตรหรอกนะคะเดินแป๊บเดียวไม่เอารถไปเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่มีที่จอดรถนะคะ นะ เดินไปก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปธุระไหนต่อนะ จะถ่ายทำขบวนอะไรกันนะก่อนเที่ยงนะก่อนเที่ยงจะอยู่ที่วัดเนี่ยนะขบวนเดิน9 โมง 10 โมงประมาณ11 โมงก็มาถึงแล้วนะ ไม่เกิน11 โมงมาถึงเขาก็จะ ทำพิธี ปรุงต้มข้าวยาคูในประลัมพิธีนะโดยผู้หลักผู้ใหญ่ คณะสงฆ์ นะหลังจากนั้นกวนเสร็จเขาก็จะถวายข้าวยาคูนะ ถวายข้าวยาคูพระบรมสารีริกธาตุนะที่อัญเชิญมาตั้งอยู่ที่มณฑปนั่นก็คือถวายข้าวถวายเพลเนาะถวายเพลข้าวยาคูแด่พระพุทธเจ้านะซึ่ง ตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็คือ สารีริกธาตุนะหรือธาตุร่างกายของท่านนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์กำลัง ฉันเช้าเสร็จนะคะนี่นะคุณดาไม่ได้ไปใส่บาตรเช้านะ <laughs> นะนี่เขาใส่บาตรเช้าแล้วก็พระสงฆ์ฉันเช้าเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยใกล้ๆวัดจริงๆ เดี๋ยวพาไปค่ะรีบเดี๋ยวต้องเดินไปอีกนะเดินไปอย่างน้อยก็10 นาทีนะ <laughs> นะ ตอนนี้พระเขากำลังสวดไอ้อะไรนะให้ศีลให้พร ฉันเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวครูดาก็จะไปชิมอันนี้กินแค่นี่นะ ช็อกโกแลตไปอย่างละแท่งนะเดี๋ยวครูดาจะไปชิมข้าวยาคูอีกสักถ้วยหนึ่งนะคะ เมื่อคืนเป็นข้าวสวยนะคะ ข้าวยาคูที่เขาทำมี3แบบ ข้าวเหนียวยาคูก็คือเหมือนข้าวเหนียวสังขยานะคะ ข้าวเหนียวแล้วก็คลุกเคล้าด้วยส่วนผสมถั่ว7อย่างนะคะทุกคนแล้วก็ข้าวสวยยาคูก็คือข้าวกล้องหุงแล้วก็คลุกเคล้ากับ ธัญพืช7ชนิดนะคะแล้วก็3น้ำข้าวยาคูน้ำต้มยาคูนะคะ เมื่อคืนครูดาได้กินข้าวสวยยาคูไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะปีนั้นปี66เนาะที่เขาจัดที่ครูดาร่วมโรงเรียนมุกดาหารนะเขาทำเป็นสังขยาข้าวเหนียวยาคูนะทุกคน เขาสูตรนี้เขาจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นกะทิเกลือไม่มีนะคะ เป็นธรรมชาติของธัญพืชเลยหวานจากธัญพืชหอมจากถั่วและงาอย่างเงี้ยนะเมื่อคืนชิมไปแล้ว1ประเภทนะ1ชนิดนะคะข้าวสวยยาคูเดี๋ยวเช้านี้ นะเพน <laughs> มื้อลงทานมื้อเที่ยงก็จะไปชิมข้าวเหนียวนะเป็นข้าวเหนียวยาคูแล้วก็มีน้ำต้มยาคูนะคะ นะ โอเคคิดว่าไปทันค่ะทุกคน เพราะว่าพระสงฆ์ ยังไม่เสร็จพิธีสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์หลายท่านหลายรูปท่านก็ต้องไปร่วมขบวนด้วยนั่งรถแห่นั่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ทัน <laughs> เสร็จแล้วดิไปแล้วดิเอากินส้มสักลูกเหอะนะ กินส้มสักลูกเนาะ อ่ะกินส้มสักลูกเนาะ อันนี้ส้มมาจาก อันนี้เป็นส้มพันธุ์สีทองนะคะทุกคนส้มพันธุ์สีทองได้มาจากโลตัสนะคะ กิโลละ49 บาทนะทุกคนนะ เอาลงชั้นมา 2-3 วันนี่เหลือกิโลละ11 บาท <laughs> ผิวมันจะเหี่ยวๆนิดนึงนะแต่ข้างในมันยังเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนี่ยนะอร่อยว่ายิ่งเหี่ยวยิ่งหวานนะ จริงอย่างส้มเนี่ยนะ ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานเอาไว้นานยิ่งหวาน2แก้วมังกรนะคะ ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานค่ะแก้วมังกรนะถ้าใครไปซื้อแก้วมังกรแนะนำนะคะ หลายคนเข้าใจผิด เอาแบบลูกตึงๆนะลูกผิวตึงๆใสๆเกลี้ยงๆนะนั้นเปรี้ยวค่ะทุกคน มันเพิ่งเก็บมาจากต้น แก้วมังกรต้องให้มันลืมต้นสัก3 วัน 5 วันนั่นแหละนะถึงจะอร่อยหวานเจี๊ยบนะคะ นั่นก็คือผิวของมันจะเหี่ยวๆแล้วก็กีบใบกีบผลมันที่อยู่รอบๆลูกแก้วมังกรน่ะต้องออกเหลืองๆเหี่ยวๆเหลืองๆเนี่ยจะหวานนะคะการซื้อแก้วมังกรแต่ถ้าใครซื้อสดๆใสๆตึงๆอันนั้นอ่ะเพิ่งเก็บมาได้วัน2 วันนะคะเปรี้ยวอยู่นะคะโดยเฉพาะเนื้อในสีขาวเนี่ยเปรี้ยวมากนะคะแต่สีแดงเนี่ยมันจะถ้าสุกจัดคาต้นเนี่ยโอเคสีแดงจะหวานในต้นนะคะ อันนี้พูดเพราะว่าครูดาเคยปลูกแก้วมังกรขายค่ะนะปลูกแก้วมังกรขายมาก่อนนะคะตอนที่ไปสอนที่อำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนะคะนะแนะนำนะโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องส้ม <laughs> ส้มกับแก้วมังกรนี่นะสุดยอดเคล็ดลับ ต้องซื้อแบบ ให้กินละซื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ากินอ่ะพยายามให้มันลืมต้นสัก3 วันนะหรือจะซื้อแบบเหี่ยวๆนะ อร่อยหวาน กินก็กินส้มก่อนเนาะ ตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้ากำลังนะฉันเสร็จแล้วนะทุกคน <laughs> เขาบอกว่าขบวนไม่เกิน9 โมงอีก15 นาทีโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณดาเดินไปนะ ไม่เอารถไปแล้วเมื่อคืนเอารถไปโอ้ยเกือบไม่มีที่จอดนะ ขนาดกลางคืนคนไม่เยอะเท่าไหร่นะเมื่อคืน เป็นคืนแรกนะวันนี้วันที่2งานใหญ่หัวใจของงานในวันที่2วันนี้คือมีขบวนแห่อัญเชิญเนาะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ หรือขบวนแห่ถ้าในสมัยนั้นก็คือนิมนต์พระพุทธเจ้านั่นแหละนะ นะ2มีการประกวดขบวนแห่ด้วย นะ3จะมีพิธีการปรุงต้มข้าวยาคูสดๆเลย ส่วน มโหรสพอะไรไม่มีนะคะไม่มีนะคะ เนี่ยอย่างมากก็มีหมอลำมาลำกรลำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าหมอลำแม่บุญล้อมมาอย่างเงี้ย แม่บุญล้อมก็จะร้องกรสดหมอลำสด แล้วปีนี้ท่านประชาพรหมนอกนะเมื่อคืนท่านประชาพรหมนอกไม่ได้มานะท่านติดธุระกับคุณหญิงนะ ท่านได้มอบบริจาคนะปัจจัยต่างๆร่วมนะหลายหมื่นนะคะและไม่รู้ว่าวันนี้ท่านจะมาหรือเปล่านะเมื่อคืนท่านปลัดจังหวัดนะเป็นประธานแทนนะคะ ท่านประชาพรหมนอกรู้จักเนาะอดีตพระท่านรัฐมนตรีเนาะบ้านท่านอยู่ท้ายตลาดอินโดจีนนี่ค่ะทุกคนนะเดี๋ยวว่างๆจะขับรถไปชม <laughs> ได้นะได้นะ อยู่บนภูมโนรมเห็นไหม ใครดูไลฟ์สดบนภูมโนรมของครูดาวันนั้น นะที่ครูดาชี้บอกว่าตึกนั้นตึกนี้คืออะไรนะบ้านสีขาวๆใหญ่ๆนั่นคือบ้านท่านประชาพรมนอกอันนั้นหอแก้วอย่างนี้นะครูดาว่าอย่างนี้เนาะบ้านท่านประชาหอสีขาวทั้งหมดเลยทุกคนบ้านท่านประชาหอแก้วโรงพยาบาลมุกโรงแรม แกรนมุกดาหารอย่างนี้นะจะเป็นตึกสูงๆประมาณ 5-6 ตึกค่ะที่เห็นชัดเจนนะเมืองมุกดาหารเป็นเมืองเล็กๆไม่มีตึกรามอะไรเยอะแยะนะตึกที่เห็นเด่นชัดนะก็คือมี 4 ตึก 4 ตึกแล้วก็1หอ5หอแก้วแล้วก็6ที่เห็นชัดเจนคือนะ บ้านของท่านประชาพรมนอกจะเป็นบ้านสีขาวใหญ่ๆนะเป็นเหมือนคฤหาสน์นะ นะริมโขงอันนี้เห็นชัดเจนบนภูมโนรมนะคะ ขอกินให้หมดลูกเนาะกินส้มสักลูกนึงนะ จะได้มีแห้งเนาะ แต่ว่าถ้าไปวัดแล้ว นะ ใครที่กินโรงทานอาหารโรงทานได้นะบ่อึดเด้อวันนี้นะเมื่อคืนก็มีข้าวต้มนะ 3-4 เจ้านะเมื่อคืนนะคะ ข้าวต้มนะโคดาก็ เบิ้ล <laughs> แล้วหัวเราะแล้ว เพราะเมื่อวานกินแกงผักกาดไปหน่อยเดียวนะไม่ทันได้กินเท่าไหร่รีบนะ แต่ว่ายังไม่หมดนะผักกาดนะยังอุ่นไว้อยู่ เดี๋ยวกลับจากงานแล้วค่อยมากินนะตอนบ่ายๆเนาะ แกงผักกาดจ้อน เสร็จแล้ว เราเก็บเนาะ เก็บอันนี้น้ำโรงทานเยอะแยะเนาะเดี๋ยวใส่กระเป๋าไปสักครึ่งขวดนี้พอละ เรียบร้อยโอ้ยรีบร้อนเนาะ เอาละ พระสวดสุดท้ายแล้วนะคะให้ศีลให้พรแล้วเมื่อกี้เขาสวดฉันเช้าอะไรสักอย่าง นะ ท่านฉันแล้ว ค่ะ เก็บ ล้างไปวัด เนาะ
เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ภายนอกนะครับก็เตรียมขบวนเลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เริ่มขบวนนะครับ เพื่อเรานะครับที่จะร่วมขบวนนะครับเตรียมขบวนนะครับ เชิญข้างนอกเลยนะครับ ท่านนักเรียนนะครับอยู่ด้านนอกเลยนะครับ ขบวนนะครับอนุบาลมหาวิทยาลัยนะครับ วิทยาลัยชุมพร น้องนักเรียน รอนะครับ ท่านใช้น้องนะครับ ขบวนที่6เลยนะครับที่ขาวของชุมชนท่าเสือสำนักงานลาวิขบวนที่6นะครับเชิญครับที่ขาว เอาเตรียมขบวนเลยนะครับ ขบวนโรงเรียนวิทยาลัยนะครับมุกดาหาร วิทยาลัยชุมชนนะครับเตรียมขบวนเลยนะครับ สำหรับแม่แจกตัวนะครับที่ถามนะครับ ที่จะร่วมขบวนนะครับชุมชน ข้าลูกเสือนะครับของวัดป่าศิลาวิเวกนะครับ ขบวนเกียรที่6นะครับที่ถามนะครับว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
โอเคมาแล้วทุกคนเก็บ นะล้างถ้วยล้างจาน ยา <laughs> เดี๋ยวเขาตั้งขบวนแล้วค่ะทุกคน <laughs> นะกินยาก่อนกินยาหลังอาหารนี่ <laughs> นะ กินยาหลังอาหารนะมียาเบาหวาน2 เม็ดนะคะยาลดความดันเนี่ยยาลดความดัน1 เม็ดนะคะ ยาแล้วก็ยาเสริมยาดูดซึมนะยาดูดซึมอีกครึ่งเม็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินยาก่อนเด้อนะ นี่ กินยาทุกครั้งนะทุกครั้งที่เรากินอาหารเข้าไปนะ คนเป็นเบาหวานจะต้องกินยาทุกครั้งนะเพราะว่าอาหารที่คุณกินเข้าไปน่ะคือมันมีส่วนผสมของแป้งอยู่แล้วนะ แต่วันมื้อเช้าเนี้ยของครูดาน่ะไม่มีแป้งค่ะ นะครูดามีแต่กาแฟเอ้ยมีสินะก็คือมีน้ำตาลเลยแหละนะของครูดาที่กินเนี่ยก็คือช็อกโกแลตไงนะเห็นไหม ครูดาต้องกินยานะถ้าไม่กินยาเนี่ยช็อกโกแลตมันมีน้ำตาลสูงนะทุกคนนะเข้าใจแต่อร่อย <laughs> นะแล้วก็กินยาหลังอาหารทุกมื้อนะยกเว้น ยาเบาหวานเขาให้กินแค่เช้าเย็นนะคะเช้าเย็นไม่ต้องถึงกับมื้อกลางวันแต่เช้าน่ะเพิ่ม นะเพิ่มไป2 ตัวแต่ตอนเย็นแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะ พอแล้วคุณ อย่ากินเยอะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปแล้วค่ะ เพราะจะกินอีกทีคือหลังอาหารเย็นนะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะย้ายกล้องแล้วเดินไปนะ <coughs> เรียบร้อยไปทุกคน โฆษกเรียกแล้วนะนี่ อุปกรณ์ของครูดาอยู่ในนี้นะคะ ก็คือนะเดี๋ยวจะเดินถือขาตั้งกล้องไปนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาไปสิเราไม่ได้เอารถไป <laughs> ครูดาก็ได้ นะ กระเป๋าหิ้วไม่ต้องเอาไปนะเราไม่ได้เอารถไปนะเก็บ โอ้ย วันนี้ทำงานนอกสถานที่นะคะใกล้ๆบ้านนะคะทุกคน นี่เขากำลังเรียกอะไรนะ ตั้งแถว <laughs> นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยอย่างนะเผื่อเราหิวหรือเรา นะภาวะช็อก <laughs> นะป่ะเดี๋ยวครูดาขออนุญาต นะแบตเตอรี่2โทรศัพท์
วันนี้มีหกขบวนนะ โรงเรียนมุกดาหาร เทศบาลมุกดาหาร
โทรศัพท์2นะคะ
BOA เทศบาล
โทรศัพท์2นี่คือเอาไป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ครูดาจะขออนุญาต ลงไลฟ์นี้นะแล้วขอเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นเครื่องนี้ขึ้นไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวเดินไปวัดนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนครูดามาครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ไลฟ์สดใหม่นะคะอันนี้เป็นเน็ตรายเดือนสามารถ ใช้เน็ตนอกสถานที่นะแต่ที่ครูดาไลฟ์ตรงนี้คือเน็ตบ้านค่ะมันไม่สามารถที่จะใช้ข้างนอกได้ไม่มีเน็ตรายเดือนนะคะขออนุญาตมากนะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวติดตามไลฟ์ใหม่นะคะในเครื่องนี้นะคะทุกคนกับการเดินไปวัดค่ะขอบคุณนะคะ โอเคนะบ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันอีกไลฟ์หนึ่งอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
ครับปีนี้ก็มี
Action <laughs> action เพื่อจะเอาไว้ทำหน้าภาพปกนะคะ
300 เชือก เอาเรื่องทีมกันหน่อยครับ
โอเค <laughs> ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะ